อันนี้แบบเผื่อเผื่อเผื่อกูมั่ง
ไม่เกี่ยวไป
ลองลองเสียงดูเหมือนเผื่อจะได้เหมือนอีคนนั้นมั่ง
อ่าเหมือนเป็นหมอนรองกระดูกมากกว่าเลย
อุ้ยพี่แรงอ่ะ
เป็นหมอนรองกระดูกหรือเปล่า
พี่แรงอ่ะพี่พูดคำว่าหมวยได้ยังไงอ่ะ
หมอนรองกระดูก
อ๋อหมอนอุ้ยตายแล้วหูไม่ค่อยดีขอโทษด้วยค่ะ
โหไม่ค่อยดีเหรอ
ค่ะหูไม่ค่อยด
อืมอืม
ี พี่คิดอะไรเหรอคะ
อะไรครับ
พี่คิดอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้คิดผมคิดถึงอนาคตคุณกับผม
อืมบ้าเชียว
เออผมว่าเราไปทำประกันกันไว้เถอะผมว่าอีกไม่กี่ปีผมก็ได้ประกันคุณ
อุ้ยประกันอะไรอะคะ
ประกันความรักไม่ล่มสลาย
ชอบ
ผมเมื่อกี้นี่ยักหน้าให้ผมใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ต่างเมืองเนี่ยผมไม่รู้จักธรรมเนียมสวัสดีผมอยากจะรู้ว่าชื่อ
อ่ะ อ่ะอ่ะ อืม
ชื่ออะไรเสียงเหลียง
อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาต้องพูดว่าชื่อเรียงเสียงอะไร
อ๋อชื่อเลียงเสียงไร
ใช่
พันกันเป็นงูแล้วเนี่ย
เขินไงเขินเขินแบบแบบ
งูมันพันกัน
แบบไม่เคยแบบเขินเขินอะไรอย่างนี้ไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคยหยุดหรือเปล่าเจ๊
ไม่เอาอย่าพูดอย่างนี้สิ
ชื่ออะไรครับ
เพิ่งพักชั่วโมงที่แล้วเอง
โอ้โหขาดขาดมั่งก็ได้ ชื่ออะไรครับ
อุยตายจริง จะบอกว่าเป็นลูกครึ่งนะคะเนี่ย
ถึงว่าที่ผมไม่เหมือนคนไทยเลย มีสีเป็นของคนต่างชาติใช่ไหม
อืม อืมใช่ค่ะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เป็นไทยเชื้อสาย
เชื้อสาย
เชื้อสายมอญ
เชื้อสายมอญ
มอญ
ชื่อว่า
มะ แย ฮี
มะแยฮี
มะแยฮี
ผมก็มีเซี่ยวมอญนิดหน่อย
อุ้ยตายจริงมีเสื้อมอญด้วย
ครับผม
มีชื่อว่าอะไรคะ
แยฮีแมเฮอ
อุ้ย
อืม
เหมือนเราจะเข้ากันได้
เข้ากันได้ตี
ลองเข้า
อุ้ยยังเข้าไม่ได้ต้องเกี่ยวกันก่อนนะครับคุณนา
ไม่เข้ามาในหัวใจนี
อ้ืม โอ้ แล้วกันโอ้ ละนาย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เจิดเอ่ยเจิดเจิดเตรเมียงประ มาเจอคนงามอยากถามสักนิดหน่อยว่าแม่สาวเหลือน้อยมีแฟนหรือยัง ยามมา เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดไอ้เอ้ยเจ็ดมา เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเอ้ยไอ้เจ็ดมาเจ็ดเอ้ยไอ้เจ็ดมาเจ็ดเอ้ยไอ้แม่ เจ็ด เจ๊ โอ้ยเจ๊น้ำลายไหล เจ๊น้ำลายไหลอะเจ๊
มันหิวอ่ะ
โอ้ยเจ๊ผมน่ากินขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นไป
แต่จะไม่ครบก็ตรงที่ว่าด่าแม่ผมเนี่ยแน่
ผู้ชายแม่อะไรคะ
แล้วมาเจ๊แม่อะไร
เดี๋ยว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  อืม
อืมมืออยู่นี่
มานี่มานี่ก่อน
อะไร
ภาษานี้เขาไม่ได้ว่าเรียกเรียกว่าภาษาด่า คำว่า เจ็ดแม่แม่เจ็ดเนี่ยมันไม่ใช่คำด่า
อ่ะ เขาเรียกอะไร
มันเป็นคำชม
คำชมอะไร
เจ็ดแม่น่ารัก
อ๋อ
เจ็ดแม่แม่เจ็ดอู้น่ารักน่ารัก
น้อยน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
โอ้ย
เจ็ดแม่แม่เจ็ดน่ารักน่ารัก
เข้าใจพูดง่าย
เจ็ดแม่น่ารักแม่เจ็ดก็น่ารัก
ใจ
ไอ้ โอ๊ย เดี๋ยว
กูจะประหารมึงกูเป็นเจ้านะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ตามกูมาทำความเคารพ มึงทำความเคารพกู อ๋อ
อันนี้คืออะไร
ล้อมดาวล้อมเดือนให้กูฟังดิ
ดาวเดี๋ยว ดาวล้อมเดือนมันมันร้องยังไงเล่า ดาวล้อมเดือนอะ